สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันท์ ร.เอกวัฒน์ เป็นผู้ดำเนินรายการ เราก็มากันจนถึงตอนที่87แล้ว ขอให้ท่านผู้ฟังได้ตั้งใจฟังนะครับเพราะเรื่องราวต่อไปนี้พี่ออสเล่าด้วยน้ำตา แม้จะเป็นเวลาที่ห่างมานานแล้วจากวันที่พี่เชษฐ์เสียชีวิต แต่ความรักของคุณกิ่งดาวดารณีที่มีต่อมิตรชัยบัญชานั้น มิได้เสื่อมคลายลง แต่ว่า แปลกที่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะฮะ คุณเชษฐ์ มิตรชัยบัญชา พยายามที่จะเป็นสสหมดเนื้อหมดตัวคราวนี้ เขาเอา16เอา15คนพี่เชษฐ์ได้ที่16แล้วเขาเล่าให้ผมฟังนะครับมีคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเก่าๆตอนที่ผมเป็นนักข่าว ผมก็ <coughs> ได้รับฟังเรื่องนี้ฟังไว้สนุกสนุกฟังแล้วฟังเล่านะครับว่า ในวันที่เขานับคะแนน ปรากฏว่า อีตอนที่เอาหีบไปเนี่ย ไฟมันดับ ตอนต้นคะแนนมาในมิตรชัยบัญชาหมดเลยลอยมาเลยก็นำลิ้วมาเลยเนี่ยในที่สุดก็แพ้เหมือนอย่างสท หีบหายกลางทางยกหีบหนี คราวนี้ก็โดนแบบเดียวเลยแบบเดิมๆอีกแก๊งเดิมๆอีกแหละผมว่า ในที่สุดเนี่ยก็เป็นว่าไม่ได้เป็นสสทีนี้ครั้งนี้มันไม่ได้เป็นสสอย่างเดียวดิมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยขนาดต้องยืมเงินยืมทองคุณกิ่งดาว ตอนต้นพี่ออสก็คิดว่า พี่เชษฐ์เขายืมเงินเนี่ยเขาอาจจะอยากรู้แล้วมั้งว่าพี่ออสมีตังค์หรือเปล่าเลยแกล้งยืมดูก่อน ในที่สุดเนี่ยวันเกิดพี่ออสเนี่ยวันที่5 สิงหา ปรากฏว่าพี่เชษฐ์เคยออกตังค์ให้ทุกปีในการเลี้ยงวันเกิด ปี ที่สุดท้ายที่จัดเนี่ย2511มั้ง ปรากฏว่าพี่เชษฐ์บอกให้ออกไปก่อนนะเดี๋ยววันหลังจะใช้ให้ ไม่มีตังค์อ่ะ แล้ววันนั้นแขกดันมาซะจนบ้านพี่ออสพังเลย แขกมากินเลี้ยงที่บ้านพี่ออสในวันเกิดพี่ออสเนี่ย200คนพี่ออสบอก มาอะไรกันขนาดนั้นเหมือนจะเลี้ยงอำลา อะไรกันสักอย่างหนึ่ง นะฮะอ้าว แล้วก็มีผู้หญิงอะไรต่ออะไรในวงการแล้วสิ่งที่ เขาถือกันอย่างหนึ่งพี่เชษฐ์ทำบ่อยมากก็คือ ชอบสาบานว่าถ้าตัวเองไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้แล้วถ้าไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ขอให้ตายโหงตายห่าเนี่ยมัน เขาห้ามโบราณ คนจีนนี่ถือมากเลยนะผมจะบอกให้ท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมคนจีนถือมากเลยในการที่ ไปกล่าวคำสาบานคนจีนบอกว่ามันผู้ใดก็ตามทีที่เอ่ยปากสาบานได้พล่อยๆมันผู้นั้นต้องตายโหง นี่คนจีนเนี่ยนี่เป็นสุภาษิตจีนนะ อันหนึ่งละอันที่สองเนี่ยผมติด ท่านผู้ฟังไว้ท่านผู้ชมไว้ว่าผมจะเอาภาพของผมที่อยู่ในบรรยากาศถ่ายหนังเรื่องดำอำมหิตของคุณชาญมีศรี แล้วไปถ่ายคืนนั้นเนี่ยประมาณ 2:00 นเนี่ยในสถานที่ที่มิตรชัยบัญชาก็ตกเครื่องบินลงมาตายในวันนั้นน่ะ ในปี 2513เนี่ย 2:00 นเนี่ยลงมือถ่ายกันแล้วผมเล่นเป็นพระคุณสรพงษ์เล่นเป็นพระเอก มีคุณจารุณีแต่ว่าคืนนั้นที่ถ่ายมีผมกับสรพงษ์เท่านั้นคุณชุมพรเทพพิทักษ์เป็นผู้กำกับการแสดง ปรากฏว่าอยู่ดีๆไอ้ต้นตาลเนี่ยใบมัน เหมือนกับคนปีนขึ้นไปที่คอแล้วไปโยกต้นตาลน่ะ ใบมันโครมดังอยู่อย่างนั้นน่ะ จน เฮียชาญหันไปยกมือไหว้บอกอาเชกอ่ะ เขาจะถ่ายหนังกันนะไม่เอาอ่ะ ไม่ทำแบบนี้ผมได้ยินผมเป็นพระผมก็อยู่เฉยๆแต่ทุกคนก็กลัวขนลุกหมดเลย พี่เดียเขาก็หันไปบอกไม่เอาอ่ะเชษไม่เอาไม่เกี่ยวไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ฉากของเชษไม่เอานะฮะ เขาก็พูดเพียงแค่นี้ไม่ได้พูดอะไรมากนะเพียงแต่ว่าเหมือนกับไปล้อเล่นล้อเลียนหรือพี่เชษก็มาแสดงให้เห็นว่าเอ้ย ฉันมาอยู่แถวนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะผมเลยเอาภาพของคุณชาญมีศรี ที่นั่งคู่อยู่กับผมอะ เมื่อปี 2500 สัก 20 ได้ละมั้ง 20 กว่าๆอะไรเนี้ยมาตอนนั้นคุณชาญเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิง ก็เอามาให้เห็นหน้าชัดๆอีกทีว่าเนี่ยหน้าตาชาญมีศรีที่เป็นคู่หูมิตรชัยบัญชาตอนหลัง หน้าตาของเฮียชาญหรือว่าสีแหง่เขาหน้าตาอย่างนี้นะฮะแล้วก็อีกภาพหนึ่งซึ่งเป็นภาพที่ผมเล่นหนังเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ประมาณเรื่องที่10ของผมนะฮะผมเล่นเยอะมากตอนนั้นนะฮะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่10ตอนประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็นเอามาให้ท่านดูเอามาใช้หนี้นะครับและต่อไปก็จะเป็นภาพของมิตรชัยบัญชาอะไรก็ว่ากันไปผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับภาพที่ผมเอามาจาก Google เอามาจากหนังสือเอามาจากอะไรก๊อปๆมาวางๆให้ท่านดูกัน มาเข้าเรื่องของมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณีและก็พวกพ้องในวงการภาพยนตร์ไทย นะถอยหลังไปตั้งแต่ปี 2513 ถอยกลับไปนะครับตั้งแต่ ที่พี่เชษฐ์กับพี่ออสเขารู้จักกันนะครับ ผมจะเริ่มต้นตรงที่ คุณกิ่งดาวดารณี เมียมิตรชัยบัญชาได้ตัดสินใจเดินทางจากมิตรชัยบัญชา นะจากกันในวันที่มิตรชัยบัญชากลับจากต่างประเทศมาสนามบินดอนเมือง ในวันนั้นคุณออสขึ้นเครื่องบินจากสนามบินดอนเมือง ไปยังประเทศอังกฤษครับ พี่ออสเขียนไว้ว่า ชีวิตในอังกฤษ มีความเป็นอิสระทั้งกายและใจ เพราะตัดใจจากพี่เชษฐ์ได้ แม้จะไม่100% แต่ก็ดีกว่าในปีแรกที่จากไป ขึ้นปีที่สองเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม พ.ศ. 2513 ที่พี่นี ส่งข่าวผู้เขียน <coughs> ส่งข่าวไปให้ พี่ออสได้ทราบนะครับ พี่ออสก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคือตั้งใจไปเรียนหนังสืออย่างเดียว ครั้นเมื่อถึงซัมเมอร์ก็คือเป็นการ ปิดภาคฤดู ร้อนฤดูหนาวอะไรนะอังกฤษไม่มีหรอกฤดูร้อนมีแต่ฤดูร้อนร้อนน้อยนะมีแต่ฤดูเย็นๆนะครับ พี่ออสก็ใช้เวลาที่มันหยุดซัมเมอร์เนี่ยไปเที่ยว ประเทศ ใกล้ๆบางทีก็เป็นสกอตแลนด์อะไรแถวนั้นนะครับมันขับรถข้ามประเทศตรงบริเวณละแวกนั้นที่ติดกับอังกฤษในเครือจักรภพเนี่ยไม่ต้องไปทำวีซ่าไม่ต้องไปทำอะไรใครก็ไปได้ผมก็เคยไปมานะครับไปกับครอบครัวของลูกมา <coughs> โรงเรียนที่พี่ออสเรียนเนี่ยมันปิด2 เดือนเต็มๆพี่ออสเล่าไว้ว่าบางครั้งวันสุดท้ายของสัปดาห์ก็เดินทางออกนอกอังกฤษนะเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อฝึกฝนภาษา และศึกษาวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ เพราะคิดว่า ไอ้หยุด2 เดือนเนี่ยถ้ากลับมาเมืองไทย แล้วก็มาใช้ชีวิตเที่ยวไปใน บ้านคนโน้นบ้านคนนี้เพื่อนคนโน้นเพื่อนคนนี้ก็คงจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเอ้าอยู่มันเที่ยวต่างประเทศนี่แหละไปตรงโน้นตรงนี้ใช้ชีวิตแบบนักเรียนนอกนะครับ เป็นเวลา6 เดือนนับตั้งแต่ พี่นี ท่านนึกออกไหมครับพี่นีก็คือพี่สาวพี่ออสคนนี้ที่อยู่บ้านซอยกลางนะครับ พี่นีได้ออกจากบ้านพี่เชษไป คือบ้านซอยจันทโรจน์วงศ์ พี่นีออกไปด้วยเหตุผลที่บอกว่าเปิดทางให้พี่เชษได้มีโอกาสเป็นตัวของตัวเอง โดยที่ผู้เขียนคือพี่ออสไม่ได้คิดอะไรเลย วันหนึ่งโรงเรียนจะมีงานรื่นเริง ผู้เขียนต้องการชุดใหม่สวมไปงาน จึงออกไป ที่ห้าง ออกหาซื้อชุดที่ต้องการจะใส่ไปในงานนี้แหละครับ ที่อังกฤษเนี่ย ธนาคารเขาจะเปิดให้ลูกค้าใช้บริการในเวลาพิเศษ2 วันคือวันจันทร์และวันพฤหัสบดี แล้วก็ เปิดมาตั้งแต่เช้านี่ยาวไปจนถึงเวลา 2 ทุ่มเลย ร้านค้าก็จะเปิดรับกับธนาคาร คือจำหน่ายสินค้าตั้งแต่เช้าเนี่ย 10 โมงเนี่ยเปิดเนี่ยไปยันเที่ยงคืนเลย คือที่เปิดอย่างนั้นเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่กลับมาจาก การใช้เงินในวันสุดสัปดาห์ก็จะเบิกเงินกันในวันจันทร์ธนาคารก็จะมีงานล้นมือส่วนผู้ที่จะเดินทางไปใช้เงินในวันสุดสัปดาห์ก็ต้องเบิกเงินเพื่อจับจ่ายเป็น ใช้สอยเป็นประจำและเตรียม ในการที่จะเดินทางในวันศุกร์อีกนะฮะนี่ก็คือวัฏจักรของคนที่อยู่ในอังกฤษ ในคืนวันที่8ตุลาคม พ.ศ. 2513 พี่ออสบอกว่าผู้เขียนเลือกชุดที่จะใช้ไปงานคืนวันรุ่งขึ้น ผู้เขียนตั้งใจจะใส่ชุดดำ เรียนท่านผู้ฟังตรงนี้นะครับว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ก็ถือกันนะ ไอ้เรื่องชุดดำชุดอะไรเนี่ย <coughs> เขาไม่สนใจเหมือนเมืองไทยเมืองไทยเนี่ยงานแต่งงานสมัยก่อนนะยุคก่อนนะยุค 2510 กว่าๆเนี่ยแต่งงานชุดดำเนี่ยห้ามเข้าไปในงานก็เด็ดขาดนะมีเรื่องนะแต่เดี๋ยวนี้ก็ปกติแล้วนี่ ชุดอะไรก็ไปได้ ไม่ถือแล้วนะสากลแล้ว พี่ออสก็เลือกชุดดำที่จะใส่ไปงานกลางคืน เดินเลือกชุดตั้งแต่เวลา 3:30 น.จนถึง 4 ทุ่ม ก็จับมาได้ชุดหนึ่ง แต่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะท่อนบนเป็นสีขาวแซมลูกไม้ ตัวเสื้อแขนยาว ส่วนกระโปรงยาวแบบแม็กซี่สีดำสนิท เมื่อได้ชุดจึงรีบกลับบ้านมันเป็นชุดขาวดำนะ รีบนำไปแขวนไว้อย่างดี รุ่งเช้าวันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม 2513 ก็เดินทางไปโรงเรียนตามปกติ เมื่อโรงเรียนเลิก เพื่อนๆชวนไปโยนโบลิ่งที่วิมเบิลตัน เมืองที่มีการแข่งขันเทนนิส มีการแข่งขันสุนัข ผู้เขียนก็กระโดดขึ้นรถไปกับเพื่อนๆแล้วก็ไปโยนโบลิ่งจนเหนื่อย คิดว่านั่งพักสักครู่แล้วก็จะรีบกลับบ้านเตรียมตัวที่จะไปงานเลี้ยงต่อในคืนนี้ และในขณะที่พี่ออสนั่งพักเหนื่อยจากการโบลิ่งนั่นเอง ก็มีหนังสือพิมพ์รายวัน ในอังกฤษ วางอยู่ที่แถวตรงโบลิ่งเนี่ยฉบับนึง พี่ออสก็หันไปหยิบหนังสือพิมพ์มาดูแล้วก็เปิดไปเปิดมา ตาก็เหลือบไปเห็นคอลัมน์ เล็กๆคอลัมน์หนึ่ง ที่ลงข่าวต่างประเทศทั่วโลก แล้วพลันสายตาพี่ออสก็เหลือบไปเห็นข้อความ ที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่อ่านแล้วแปลเป็นภาษาไทยมีใจความว่า มิตรชัยบัญชาพระเอกภาพยนตร์หมายเลขหนึ่งของประเทศไทย ประสบอุบัติเหตุ ตกจากเฮลิคอปเตอร์ลงในกอไผ่ ภาคใต้ของประเทศไทยขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง พี่ออส อ่านข้อความนี้แล้วก็ตัวชา ความรู้สึก ที่กำลังสนุกสนานกับเพื่อนฝูง หยุดชะงักโดยอัตโนมัติ พี่ออสนั่งเงียบอย่างที่เรียกกันว่าสติแตก คิดตำหนิหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ว่าทำไมเขียนล้อเล่นแรงแบบนี้ คือคิดว่าเขาคงเขียนเรื่องในหนัง แต่เมื่อคิดได้ว่าหนังสือพิมพ์ในประเทศอังกฤษ จะไม่มีข่าวล้อเล่น เพราะหากเกิดการฟ้องร้องกันขึ้นมากฎหมายที่นี่ศักดิ์สิทธิ์และยุติธรรมเป็นเลิศ ไม่มีใครกล้าล้อเล่นแบบนี้เด็ดขาด เมื่อคิดถึงมุมนี้ แค่นั้นเอง พี่ออสก็บอกว่าตัวเองเข่าอ่อนแทบจะลุกกลับบ้านไม่ไหว ก่อนจะอำลาจากเพื่อนฝูง ไม่ลืมทิ้งท้ายว่า นี่ถ้าไม่เห็นฉันมาในงานปาร์ตี้ก็ให้ลืมไปได้เลยนะ ทำให้ถูกกระเซ้าไปต่างๆนานา แต่ผู้เขียนไม่มีกระจิตกระใจจะพูดเล่นอีกต่อไป รีบไปที่รถไฟใต้ดินแล้วกลับไปหอพักทันที เมื่อถึงที่พักทักทายกับแม่บ้านตามปกติ ขณะที่จะเดินเข้าห้องนอน หมายถึงว่าจะเข้าไอ้ประตูหอพักนะห้องพักนะที่เป็นคอนโดนะ พี่ออสบอกว่าเหลือบเห็นโทรเลขสองฉบับถูกสอดไว้ใต้ประตูนึกออกไหมประตูมันปิดอยู่อันนี้ก็สอดไว้ใต้ประตู โดย แม่บ้านเป็นคนเอามาสอดไว้ ด้วยความประหวั่นพรั่นพรึงกับข่าวร้ายที่เจอในหนังสือพิมพ์ พี่ออสหยิบโทรเลข แต่ยังไม่อ่าน เอาไปวางไว้ที่โต๊ะ หัวเตียงนอน แล้วตัวเองก็หันไปเปลี่ยนชุดนอนอาบน้ำอาบท่า คือ คิดว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรเนาะ โทรเลขอะไรยังไม่อ่าน อาบน้ำอาบท่าเสร็จแต่งชุดนอนเสร็จก็ขึ้นไปนอนบนเตียง นะเอาผ้ามาห่ม แล้วก็แกะโทรเลขสองฉบับนั้น ออกอ่าน ในโทรเลขนั้น จะ พูดถึงอะไร บอกเรื่องอะไร ขอความกรุณา ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังสบายสบายสไตล์สรนันท์ได้โปรดติดตามรับฟังในตอนต่อไป